ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมเอ็มเองหรือว่า @m คนเดิมนะฮะ วันนี้นะครับเราก็จะมาปั้นโปรเจกต์ของเราต่อนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ก้าวเข้าสู่วันที่ 15 ของโปรเจกต์แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ตรงกับวันที่ 15 เมษายน 2563 นะครับ เวลาก็ประมาณ 11 นาฬิกากับ 58 นาทีนะครับ โดยประมาณ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาปั้นโปรเจกต์ของเราต่อนะครับ ก็คือโปรเจกต์ของคนทุนน้อยนั่นเองนะฮะสำหรับในวันนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆนับคอยติดตามรับชมรับฟังกันได้เลย โอเค ในจังหวะนี้นับเราก็น่าจะได้ออเดอร์แรกนับหรือว่าไม้แรกของเราในวันนี้แล้วนะครับ ซึ่งจังหวะนี้นะผมก็ได้เล่นกดขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่างแรกนะเพื่อนๆนะจะสังเกตเห็นว่ากราฟนะครับมีการกระชากตัวลงมาอย่างรุนแรงนะฮะ แล้วก็เลยเส้น Bollinger Band เส้นด้านล่างนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้เป็นแนวรับนั่นเองนะครับ แล้วจังหวะนี้นะเพื่อนๆสังเกตดู RSI นะครับ ซึ่ง RSI นะไม่ลงมาตามกราฟนะครับ กราฟลงมาต่ำถูกไหมครับ แต่ว่า RSI นะกลับไม่ลงมาตามนะฮะ ซึ่งในจังหวะนี้นะครับก็เกิดการขัดแย้งกันระหว่างกราฟแล้วก็ indicator นั่นเองนะครับ ก็ตรงตามเทคนิคของ RSI Divergence เลยนะฮะ จังหวะนี้นะผมก็เลยทำการกดขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับสำหรับในออเดอร์แรกนะครับหรือว่าไม้แรกของเราในวันนี้นะฮะ โอเคสำหรับในออเดอร์แรกนับหรือว่าไม้แรกของเรานับ ก็ชนะไปนั่นเองนะครับ ซึ่งจังหวะนี้นับก็ตรงตามที่เราวิเคราะห์ไว้เลยนะครับ กราฟหรือว่าแท่งเทียนนับก็กลับตัวขึ้น 1 แท่งนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ถัดไปนับหรือว่าไม้ที่ 2 กันเลยนะครับ ก็น่าจะได้ออเดอร์ที่2นับหรือว่าไม้ที่ 2 ของเราในวันนี้แล้วนะครับ ซึ่งในจังหวะนี้นับผมก็ได้กดลงนะครับเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าก่อนแรกนะเพื่อนๆสังเกตเห็นว่ากราฟหรือว่าแท่งเทียนนะครับมีการกระชากตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงนะฮะ แล้วก็เกือบจะเทียบเท่ากับจุดสูงสุดก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งกราฟหรือว่าแท่งเทียนในลักษณะนี้นะครับ มักจะกลับตัวลงเสมอนะฮะ เพราะว่าอะไรนะ เพราะว่าแรงซื้อนะมีมากเกินไปแล้วนะครับ แล้วก็บวกกับว่าจังหวะนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดู RSI นะครับซึ่ง RSI นับก็ต่ำกว่าจุดก่อนหน้านี้ถูกไหมครับ แต่ว่ากราฟนับก็อยู่ใกล้เคียงกับจุดสูงสุดก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งมองจากลักษณะนี้นะครับก็เกิดการขัดแย้งกันระหว่างกราฟแล้วก็ indicator นั่นเองนะครับ ซึ่งในจังหวะนี้ครับผมก็เลยทำการกดลงนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนับสำหรับในออเดอร์ที่2นับหรือว่าไม้ที่ 2 ของเราในวันนี้นะครับ โอเคสำหรับไม้ที่2นะครับหรือว่าออเดอร์ที่2ของเราในวันนี้นะครับก็ชนะไปนั่นเองนะครับซึ่งในจังหวะนี้นะครับก็เป็นไปตามที่เราวิเคราะห์ไว้เลยนะฮะกราฟนะครับก็มีการกลับตัวลงนะฮะก็ทำให้เรานับชนะไปนับสำหรับในออเดอร์นี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นับก็คือวันที่15ของโปรเจกต์ของเราแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นับเราก็ทำการเทรดทั้งหมด2ไม้ด้วยกันนะครับซึ่งก็ชนะทั้งหมด2ไม้นั่นเองนะฮะสำหรับในวันนี้นะครับก็ทำให้ถึงเป้าหมายของวันนี้แล้วนะครับในเมื่อถึงเป้าหมายของวันนี้แล้วนะครับเราก็ควรพอแค่นี้นะครับเราจะไม่เทรดต่อแล้วนะฮะ ซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับต้องมีวินัยมากๆนะครับถึงเป้าหมายแล้วเราควรหยุดเล่นนะครับ โอเคก่อนที่จะจากกันไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีความสนใจ และอยากที่จะเริ่มต้นทำกำไรกับ Olymp Trade นะฮะและยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับหรือว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะฮะก็จะเขียนคำว่าสมัครเทรดแพลตฟอร์ม Olymp Trade ฟรีนะครับหลังจากที่เพื่อนๆสมัครแล้วนะฮะก็สามารถทักมาผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ากลุ่มปิดให้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบโปรเจกต์นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันในวันต่อไปของโปรเจกต์ สวัสดีครับ